สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ คลิปที่แล้วนะคะเราก็เรียนกันเรื่องคำผสมนะคะวันนี้เราก็จะมาต่อเรื่องคำผสมอีกนะคะจำได้ไหมคะที่เราเรียนไปแล้วพอจะนึกออกไหมคะว่าคำผสมเป็นยังไงแล้วก็เราจะสร้างคำผสมได้อย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะคะว่าเราจะเอาคำมาสร้างเป็นคำผสมเนี่ยมันมีชนิดของคำประเภทไหนบ้างที่เราสามารถนำมาสร้างเป็นคำผสมได้นะคะ เราเรียนไปแล้วนะคะก็มีคำนามที่เราเอามาสร้างได้นะคะ คำสรรพนามรู้จักไหมคะคำสรรพนามคำนามยังจำได้อยู่ไหม คำกริยาก็เอามาสร้างเป็นคำผสมได้นะคะ คำวิเศษก็นำมาใช้ได้นะคะ คำบุพบทก็นำมาใช้สร้างเป็นคำผสมได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะมีน้อยคำนะคะ คำสันธานเราเรียนมาแล้วนะคะ คำอุทานจำได้ไหมคะ คำทั้ง7ชนิดนี้เราเรียนมาแล้วนะคะแต่ว่าคำที่เรานำมาผสมให้เกิดเป็นคำผสมเนี่ยบางคำบางชนิดนะคะมันมีน้อยคำนะคะเราจะมาดูว่าคำที่มันเอามาผสมกันมากๆมีคำชนิดไหนบ้างนะคะเรียนคะ เรามาดูกันนะ ชนิดของคำที่เรานำมาผสมกันนะคะ นักเรียนดูนะคะ คำนามผสมกับคำนามนะคะเอาคำนามมาผสมกับคำนามรู้จักนามใช่ไหมคะ เช่นคำว่าน้ำบวกคำว่าตานะคะ น้ำเป็นคำนามตาก็เป็นคำนามมาผสมกันเป็นน้ำตาหมายถึงน้ำที่ไหลออกมาจากตานะคะ นักเรียนระวังนะภาษาไทยนะคะถ้ามันวางสลับที่กันอย่างเช่นคำว่าน้ำตาเนี่ยถ้าเรียนสลับที่กันเอาตาไว้ข้างหน้านะคะเป็นตาน้ำความหมายจะคนละแบบกับน้ำตานะคะ คำที่สองนะคะคำว่าแม่แม่เป็นคำนามเบี้ยก็เป็นคำนามนะคะเบี้ยคือหอยชนิดหนึ่งหรือไม่ก็เป็นเงินสมัยก่อนนะคะ เขาเรียกว่าเงินเบี้ยเอาแม่กับเบี้ยมาผสมกันเป็นคำว่าแม่เบี้ยเห็นไหมคะแม่เบี้ยคืออาการที่งูมันแผ่ นะคะมันแผ่หัวของมันออกมากว้างๆอย่างเช่นงูเห่างูจงอางนะคะเขาเรียกว่ามันแผ่แม่เบี้ยนะคะ ต่อไปนะคะผีผีก็เป็นคำนามเสื้อก็เป็นคำนามเอาผีกับเสื้อมารวมกันเป็นคำว่าผีเสื้อนะคะ คำว่าไข่ไข่เป็นคำนามดาวก็เป็นคำนามดาวอยู่บนท้องฟ้าเห็นไหมคะเอาไข่กับดาวมารวมกันเป็นคำว่าไข่ดาวเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นน้ำตาแม่เบี้ยผีเสื้อไข่ดาวเป็นคำผสมที่เกิดจากเอาคำนามมาผสมกับคำนาม สังเกตเป็นนะคะ ชนิดที่สองเอาคำนามผสมกับคำกริยานะคะเมื่อกี้นามกับนาม คราวนี้เป็นนามกับกริยานะคะ ครูให้คำว่าเรือเรือเป็นคำนามรบเป็นคำกริยาเอามารวมกันเป็นคำว่าเรือรบนะคะ ไม้กับเท้านะคะเท้าหมายถึงการยันนะคะเอาไม้กับเท้ามารวมกันเป็นคำว่าไม้เท้า ไข่เป็นคำนามเจียวเป็นคำกริยาเอาไข่กับเจียวมาผสมกันเป็นคำว่าไข่เจียว น้ำเป็นคำนามนะคะตกเป็นคำกริยาเอาน้ำกับตกมารวมกันเป็นคำว่าน้ำตกหมายถึงน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะคะ ต่อไปนะคะเป็นคำนามที่ผสมกับคำวิเศษเอาคำนามคำวิเศษมาผสมกันนะคะ อย่างเช่นคำว่านมนมเป็นคำนามเปรี้ยวเป็นคำวิเศษเอานมกับเปรี้ยวมารวมกันเป็นนมเปรี้ยวนะคะเป็นนมชนิดหนึ่งนะคะที่มีจุลินทรีย์ไม่ใช่หมายถึงนมบูดนะคะ มีด มีดเป็นคำนามบางเป็นคำวิเศษนะคะเอามีดกับบางมารวมกันเป็นมีดบางมีดบางก็คือเครื่องใช้ชนิดหนึ่ง ที่เป็นมีดแล้วก็มันก็บางเรียวเล็กนะคะเราเรียกว่ามีดบางใช้หั่นของบางๆได้หั่นของชิ้นเล็กๆได้นะคะ ต่อไปนะคะมีคำว่าน้ำบวกคำว่าหนักน้ำเป็นคำนามหนักเป็นคำวิเศษเอาน้ำกับหนักผสมกันเป็นคำว่าน้ำหนักนะคะหมายถึงมีความหนักนะคะของชิ้นนั้นมีความหนักเราเรียกว่าน้ำหนัก ตาบวกคำว่าหวานเป็นคำว่าตาหวานนะคะ ชนิดต่อไปนะคะเป็นคำกริยาผสมกับคำ กริยาด้วยกันนะคะเอากริยาผสมกับกริยานะคะ มีคำว่ายืน กับคำว่ายันนะคะเอายืนกับยันผสมกันเป็นคำว่ายืนยันนะคะ คำว่าวาดผสมคำว่าเขียนนะคะเป็นคำว่าวาดเขียน มีคำว่าเก็บ บวกคำว่าตกเป็นคำว่าเก็บตกเห็นไหมคะกริยาเหมือนกันเลย มีคำว่าพักกับคำว่าฟื้นนะคะผสมกันเป็นคำว่าพักฟื้นนะคะอันนี้เป็นคำกริยาผสมกับคำกริยานะคะ เป็นคำผสมที่เกิดจากเอากริยาผสมกับกริยานะคะ เขาบอกว่าคำผสมที่พบมากนะคะจะเป็นคำผสมสองคำนะคะแต่จะมีคำผสมที่มากกว่าสองคำที่ใช้อยู่อีกมากมายเลยเช่นดูนะคะส่วนมากเราจะรู้จักคำผสมสองคำแต่ว่ามันมี3คำก็มีนะคะ4คำก็มีนะคะนักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะ อย่างเช่นครูให้คำว่าผ้า ขาว ม้า นะคะรวมกันเป็นผ้าขาวม้าหมายถึงผ้าที่ผู้ชายเขาชอบใช้นะคะ นุ่งก็ได้โพกศีรษะก็ได้ใช้ได้สารพัดประโยชน์เห็นไหมคะ ผ้าเป็นคำนาม ขาวเป็นคำวิเศษ ม้าเป็นคำนามเห็นไหมคะเอามาผสมกันนี่เป็น3คำนะคะมากกว่า2นะ ต่อไปนะคะน้ำนะคะน้ำเป็นคำนามอัดเป็นคำกริยาลมก็เป็นคำนามเอามาผสมกันเป็นคำว่าน้ำอัดลมเห็นไหมคะนักเรียนชอบดื่มกันนะ ต่อไปนะคะผงละเอียดเลยนะคะกับชู แล้วก็รสนะคะรวมกันเป็นคำว่าผงชูรสเห็นไหมคะผงเป็นคำนามชูเป็นคำกริยารสก็เป็นคำนามนะคะเพราะฉะนั้นเอามาผสมกันเป็นคำว่าผงชูรส3คำที่ครูให้นะคะเป็นคำผสมที่เกิดจากคำ3คำมารวมกันและเกิดเป็นคำใหม่นะคะ คำนี้ก็เช่นเดียวกัน ทาง นะคะ บวกม้า บวกลายนะคะ ลายเป็นคำวิเศษเห็นไหมคะ เอามารวมกันเป็นคำว่าทางม้าลาย รู้จักใช่ไหมคะ เราเรียกว่าทางม้าลาย แต่มันหมายถึงทางที่สำหรับให้คนใช้ข้ามถนน มันจะมีสีดำกับสีขาวนะคะ ต่อไปนะคะ 4 คำเห็นไหมคะ มีพระบวกเจ้าบวกแผ่นบวกดินเห็นไหมคะ เป็นคำว่าพระเจ้าแผ่นดินนะคะคำว่าเจ้าเป็นคำสรรพนามเห็นไหมคะ นอกนั้นเป็นคำนามหมดเลยนะคะ รวมกันเป็นคำผสมว่าพระเจ้าแผ่นดิน มี4คำผสมกันนะคะ คำต่อไปนะคะครูมีคำว่าโรงคำว่ารับคำว่าจำคำว่านำนะคะมารวมกันเป็นคำว่าโรงรับจำนำ เคยได้ยินใช่ไหมคะ จะช่วยเหลือเราได้บ้างเลยเวลาเราไม่มีเงินแต่เรามีของนะคะเราก็ไปฝากไว้ที่นี่นะเขาจะตีเป็นราคาเงินให้เรามาใช้นะคะ ต่อไปนะคะ เส้นบวกคำว่าผ่านบวกคำว่าศูนย์บวกคำว่ากลางเป็นคำว่าเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะเราจะรู้จักกันดีในชั่วโมงของวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็คณิตศาสตร์นะคะบางทีเราก็เรียกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางก็ใช้ได้นะคะแต่จริงๆแล้วมันผ่านจุดศูนย์กลางนะคะเขาจึงเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อไปนะคะฝีบวกไม้บวกลายบวกมือนะคะเป็นคำว่าฝีไม้ลายมือนะคะคำว่าพระเจ้าแผ่นดินโรงรับจำนำเส้นผ่านศูนย์กลางฝีไม้ลายมือนะคะเป็นคำผสมที่มี4คำรวมกันนะคะซึ่งมันก็มีไม่มากนะคะ เอานะคะนักเรียนตั้งใจอ่านหนังสือนะคะเพราะว่าเราก็ใกล้จะสอบแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกัน ตัวเป็นๆใช่ไหมคะในเทอมหน้านะครูหวังว่าครูจะได้เจอนักเรียนทุกคนในเทอมหน้านะคะไม่อยากเจอแบบนี้หรอกเพราะว่าบางทียังจำหน้านักเรียนไม่ได้เลยอ่านหนังสือเยอะๆนะคะอีกไม่กี่วันก็จะสอบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวนักเรียนดูนะคะก่อนที่จะจากกันนะคะในข้อความข้างบนนี้ใครเห็นบ้างว่ามีคำผสมกี่คำภาษาไทยอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับนักเรียนแต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆก็จะเก่งภาษาไทยนะคะ เห็นไหมเอ่ยมีคำไหนบ้าง หาให้เจอนะคะครูไม่บอกนะคะสวัสดีค่ะ